ช็อตเด็ดที่เราเพิ่งนำเสนอไปสุดยอดโค้ชชาวสเปนิชเป๊ป กวาร์ดิโอลาปลุกใจด้วยการตบหน้าฟาดก้นลูกทีม และวันนี้มาดูช็อตเด็ดของอีกคนซึ่งแรงไม่แพ้กัน สวัสดีครับ นี่คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับมาวันนี้ถึงเวลาโจเซ่ มูรินโญ่ฮะเขาทำให้พิธีกรกีฬานักพากย์แล้วก็หลายๆคนมีเสียวนะฮะเพราะจากนี้ไปก่อนที่คุณจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรต้องระวังตัวให้ดีเพราะว่าล่าสุดโจเซ่มูรินโญ่จัดหนักจัดไปมีคนวิจารณ์โจเซ่มูรินโญ่ใช่ไหมเขาคนที่วิจารณ์มีฉายาว่าหล่อขั้นเทพโจเซ่มูรินโญ่บอกว่าสามคำครับผมไม่สน คุณผู้ชมครับในปัจจุบันเนี่ยพิธีกรกีฬารวมไปถึงนักวิเคราะห์หรือที่ฝรั่งเรียกกันว่า commentator เนี่ยนะครับจากนี้ไปคนหน้าจอทีวีอาจจะต้องมีการตั้งสติก่อนสตาร์ทวิจารณ์ใครเพราะอาจจะโดนสวนกลับมาหน้าแตกยับเยินได้เหมือนกรณีโจเซ่มูรินโญ่กับหล่อขั้นเทพเรื่องมันมีอย่างนี้ฮะควนมาต้าคนที่ผมจับมืออยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็ออสการ์ที่นั่งอยู่ทางขวาเนี่ยนะฮะมาต้านี่เป็นกองกลางตัวรุกทีมชาติสเปนของทีมเชลซีสองฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นตัวหลักเป็นพระเอกมาตลอดถึงขนาดถูกโหวตให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของสโมสรสองปีซ้อน แต่แล้วเมื่อสโมสรเชลซีแต่งตั้งโจเซ่มูรินโญ่กุนซือชาวโปรตุเกสที่ขึ้นชื่อว่าไม่เคยแคร์ใครฉันคิดอะไรฉันก็จะทำมาเป็นผู้จัดการคนใหม่นั้นสิ่งแรกที่มูรินโญ่ทำและช็อกคนทั้งโลกก็คือถอดมาต้าจอมทัพแห่งสเปนซึ่งเป็นซุปตาเบอร์หนึ่งของทีมโดยตลอดออกจากการเป็นตัวจริง แล้วส่งออสการ์ดาวรุ่งจอมทัพแห่งบราซิเลียนวัยเพียง ยี่สิบสอง ลงไปเป็นตัวหลักแทนนักวิเคราะห์ก็โจมตีโจเซ่อย่างหนักว่าเฮ้ยคิดอะไรอยู่เนี่ยซึ่งหนึ่งในผู้ที่วิเคราะห์ก็คืออดีตนักเตะที่หล่อที่สุดของลิเวอร์พูลและทีมชาติอังกฤษเจมี่เรดแนปคนที่นั่งทางขวาสุดเนี่ยแหละครับ และอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อทั้งคู่ต้องมาเจอกันแบบสดๆหน้าจอทีวี เจมี่เรดแนปนะครับคนทางขวาเปิดฉากหวานก่อนบอกว่ายินดีด้วยนะพี่มูรินโญ่คุณต้อง happy มากนะออสการ์ที่คุณไว้ใจนี่โอ้โหเล่นได้ดีถึงขนาดได้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของแมตช์เลยนะเนี่ยโจเซ่จัดหนักจัดไปฮะ ผมรู้ว่ามีหลายคนรวมถึงตัวคุณอะที่ชอบมาต้าแล้วก็เที่ยวแสดงความเห็นว่ามาต้าควรได้ลงเล่นเป็นตัวจริงผมจะบอกให้ว่าออสการ์เนี่ยเป็นจอมทัพของผม ผมรู้สึกว่าใครควรลงผมก็จะส่งคนนั้นลงสนามคุณเจมี่คุณได้เงินเดือนจากการมาออกทีวีแล้วก็วิจารณ์ผมผมก็ได้เงินเดือนเพื่อที่จะมาคุมเชลซีทางสถานีโทรทัศน์รู้สึกเรื่องเริ่มแรงฮะก็เริ่มมีการตัดเสียงมูรินโญ่ทิ้งแต่มูไม่จบฮะดูฮะพูดไปเรื่อยฮะและสุดท้ายช็อตเด็ดสุดทิ้งระเบิดใส่เจมี่ระดับอย่างแรงโดยบอกว่าเจมี่ผมว่าคุณเป็นคนมีความสามารถคนหนึ่งอะนะแต่ผมขอย้ำนิดนึงว่าผู้จัดการเชลซีเนี่ยชื่อโจเซ่มูรินโญ่ไม่ใช่ชื่อเจมี่เรดแนปแล้วผมก็คิดว่าคุณยังคงไม่เข้าใจเกมฟุตบอลเท่าไหร่อะนะ
But um, Chelsea manager is Jose Mourinho, not Jamie Redknapp.
จบข่าวจบรายการพรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีกลับมาพบกันใหม่เพราะทุกช็อตเด็ดในวงการกีฬาบันเทิงเราโจเซ่
Chapai.